สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ก็คลิปนี้นะคะ เรามารื้อบอน เอ่อ รื้อหัวบอนสีของไก่นะคะ ไก่สวรรค์เนาะเพื่อนๆ ก็เมื่อถึงเวลาเราก็ต้องรื้อนะคะเพื่อนๆ หัวบอนเขาจะได้สมบูรณ์เนาะ แต่อันนี้พี่ปุ้ยรื้อช้าเกินไปนะคะ ก็หัวบอนก็จะมีการแฟบ เอ่อ เริ่มเน่าเริ่มแฟบนะคะเพื่อนๆ เพราะว่า รื้อช้าไปเห็นไหมคะทุกคนนี่ยังนิ่มๆอยู่เลย จริงๆถ้าหัวน้องแก่แล้วน่ะ ถ้าเพื่อนๆพอกะระยะเวลาได้เหมือนเริ่มทิ้งใบอย่างเงี้ย เราจะรื้อรื้อได้เลยนะคะเพื่อนๆ เพื่อเอามาทำจำนวนต่อเนาะ นี่ อันนี้นานมากเลยค่ะ เลี้ยงไปปีกว่า หัวก็เริ่มแฟบเนี่ย แต่ก็ยังมีแข็งพอทำจำนวนได้ หัวเขาใหญ่ค่ะ ปีกว่าก็ได้ หลายอยู่ นี่ แต่เราจะตากแค่วันหนึ่งนะคะ เราก็จะกลบหัวคืน เรากลบหัวเอาไว้นะคะ แต่เอ่อ แล้วก็ค่อยแยกหน่อเขามา ทำจำนวนเพิ่มเติมนะคะ เพื่อนๆนี่ หั่นเป็นแว่นๆค่ะเพื่อนๆ แล้วก็กลบไปเลย หัวมันจะได้ไม่เน่านะคะ ทุกคน ถ้าเราไปผ่าเป็นชิ้นเล็กๆ มันหัวมันเน่าเยอะ ก็พี่ปุ้ยก็ได้ลองแล้วนะคะ เพื่อนๆ มันเป็นแบบนั้นเนาะ นี่นะคะ ก็เลยเอามาอัปเดตให้ทุกคนได้ดูกันนี่ ก็เยอะอยู่ ถ้าทำจำนวนก็ได้หลายต้นค่ะอ่ะไปสร้อยไป สร้อยมาช่วยทุกงานเลยสร้อย น้องสร้อยนะคะ แมวตัวนี้ชื่อสร้อย เขาจะชอบช่วย นี่ บอนก็เอากลับบ้านไปบ้างแล้ว นี่หกหลงขาวค่ะทุกคน กัดสีสวยมากเลย แต่ว่า กัดไม่หลายใบเนาะเพื่อนๆก็ อันนี้คือยกยอดมานะคะ เขาเพิ่งเอ่อแตกหลอดใหม่มาสวยเลยเพื่อนๆ นี่ก็ปีกกินรีใบยาวค่ะทุกคน กระถางสี สวยๆเลย ยาวตั้งแต่เล็กเลยค่ะเพื่อนๆ เลี้ยงนอกตู้แข็งแรงดีค่ะเพื่อนๆ ชอบเลี้ยงบอนนอกตู้ เขาจะมีความแข็งแรงทนแดดทนฝนนะคะทุกคน สวยมาก นี่ก็บอนยักษ์ น่ารักน่ารัก อันนี้เพิ่งกัดสีเนาะยักษ์เรา หนุมาน ล่อยหลอแล้วเพื่อนๆ ล่อยหลอเรื่อยๆ นี่ก็สีปราดนะคะเพื่อนๆ สีปราดกำลังแบบมีลูกเยอะเลยทุกคนหนูฟอร์ม สีปราดนี่เป็นบอนเก่านะคะเพื่อนๆ บอนเก่าที่ยิ่งกัดสีสวย ยิ่งแก่ยิ่งกัดสีสวยเนาะทุกคน น่าทำจำนวนไว้เยอะๆ สีปราดเนี่ยสวย